สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะ พาไปเก็บผลผลิตที่ป้ากิ๊กปลูกในสวน ที่จริงอยากจะเก็บแล้วล่ะ แต่ว่ายังไงก็อยากจะให้ FC เห็นเนาะ ว่าป้ากิ๊กปลูกไปแล้วได้ผลไหมเก็บยังไง โดยเฉพาะวันนี้นะคะ จะพาไปเก็บแฟงในสวนที่ป้ากิ๊ก แจกเมล็ดพันธุ์ไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ปลูกได้ผลเยอะแยะเลยถ่ายแล้วก็ส่งคลิปมาทางไลน์ให้ป้ากิ๊กดูโอ้ชื่นใจมากค่ะ แต่วันนี้ป้ากิ๊กจะแนะนำนะ ว่า ลูกขนาดไหน หรือว่าเวลาที่จะเก็บเอาไว้นานๆ ควรเก็บยังไง เราก็จะได้ไปดูของจริงดูเถาจริงว่าอย่างเงี้ยตัดแล้วก็เก็บได้หลายเดือนหรือเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปตัดแฟงเดี๋ยวป้ากิ๊กจะพาตัดแตงกวาก่อนเนาะแตงกวาก็เก็บกินได้หลายลูกแล้วค่ะ แตงร้านเพิ่งจะรื้อไปแตงกวาก็มาแทนที่ละเร็วไหมคะ ที่จริงมันที่เดียวกันบริเวณเดียวกันนะเอาแตงร้านออกแตงกวาขึ้นมาตั้ง เพราะว่า มันสะดวกเนาะยกถุงตั้งอย่างเดียวแค่นั้นเอง แป๊บเดียวก็เก็บได้เห็นไหมคะ ผลผลิต เริ่มตัดชุดแรกค่ะเพิ่งตัดไปกินแค่ 3-4 ลูก อันนี้ตัดครั้งที่2เห็นไหมคะ แตงกวาอินทรีย์เดี๋ยวหาวางก่อนนะคะหาอีก แหวกดูอีกดูยากหน่อยนะ กลุ่มนี้นะคะ อ๋อนี่กลุ่มนี้ เนี่ย ชุดนี้ลูกเล็กๆเยอะตัวเมียเยอะค่ะ ตัวเมียเยอะก็ให้ผลผลิตเยอะ ถ้าต้นไหนตัวผู้เยอะผลผลิตก็น้อย ส่องอีกก่อนนะคะ นู่นนะ เอื้อมเอาเนาะดึงเอาได้ไหมเนี่ย โอเค นี่ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ กำลัง ติดลูกเล็กๆเยอะเลยค่ะเห็นไหมนู่นนะ ก้นโผล่อยู่เนี่ย รู้สึกว่าต้นนี้ตัวเมียเยอะเห็นไหมคะเนี่ยทุกข้อเลยค่ะ เรียงกันขึ้นไปเนี่ยทุกข้อเลย ถึงยอดเลยค่ะตัวเมียทุกข้อเลย ซุ้มนี้ตัวเมียเยอะเยอะมากๆ เดี๋ยวสัก 2-3 วันก็คงโตแล้วล่ะ เนาะมีอีกไหม ดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าซุ้มนี้ ตัวเมียออกช้าค่ะเห็นไหม เล็กๆตะปั๊บตะปั๊บเต็มไปหมดเนี่ยเขาช้า เนี่ยยังไม่โตเนาะเพิ่งเก็บไปประมาณ2 ลูกแค่นั้นเองค่ะ ตัวเมียออกช้า ข้างล่างนี้ลูกหนึ่ง นี่ค่ะ แตงกวาอินทรีย์เห็นไหมกำลังโต เขาออกช้าค่ะเนี่ย ลูกเล็กๆเรียงกันขึ้นไปข้างบนโอ้โหด้านนู้นก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เล็กๆอยู่เลยเนาะ น่าชื่นใจค่ะ ทีแรกก็นึกว่าจะมีแต่ตัวผู้ตัวเมียเยอะเหมือนกัน แต่ช้ากว่า เดี๋ยวจะพาเข้าสวนเนาะไปตัดแฟงกันเลยค่ะนี่ค่ะแฟงที่ป้ากิ๊กจะตัดเพราะว่าข้างบนมันมืดทึบไปหมดเห็นไหมคะมืดไปหมดแล้วค่ะเหมือนป่าอเมซอนเลย <laughs> ป้ากิ๊กจะเอาออกเพราะว่า บวบนะคะกำลังจะออกดอกประมาณสัก6 โมงเย็นป้ากิ๊กมายืนดูโอ้โหเหลืองอลามเต็มไปหมดแล้วก็ติดลูกบ้างแล้วค่ะก็เลยจะเอาออกแล้วก็จะรื้อเถาเนี่ยออกนะคะ วิธีเก็บ แฟงไว้กินนานๆก็คือให้มาดูขั้วเขาอย่างนี้นะคะดูเถาเขาเราผูกติดไว้เนาะกันเขาร่วง จนแห้งเหี่ยวอย่างเงี้ยมั่นใจเลยค่ะว่าแก่ 100% ก็คือ หมดสภาพแล้ว เนี่ยอันนี้ก็เถาตายหมดแล้วค่ะเก็บอย่างเงี้ยเป็นปีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้เป็นปีไม่ไปดูเลยนะคะ บางทีข้างในเป็นแผลเป็นอะไรอาจจะเน่าเราเอาไปกินทันนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรนะคะสมบูรณ์ดีๆก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นปีค่ะ เก็บมา1ลูก กินไปหลายลูกแล้วนะตัดแจกก็มี เนี่ยเถาตายอย่างเงี้ยเอาออกให้หมดค่ะ โอ้โหหนักมากเลย2ลูกอันนี้ก็เถาตายแล้ว3ลูก กินเป็นปี ทีนี้มาดูนี่ค่ะฟักทองน้ำเต้า อันนี้ยังไม่แก่แต่ว่าตรงเถาเขาเหี่ยวเขาหักค่ะ เขาหักลงมาไม่ได้มัดไว้เมื่อกี้ก็เลยตัดออกมา ทีนี้ อันนี้เก็บไว้ได้นานก็คือเหี่ยวแล้ว อันนี้อาจจะไม่ถึงปีนะคะแล้วก็แต่ว่าเก็บได้นานหลายเดือนดูเถาเขาตายแล้วค่ะเนี่ย หมดสภาพแล้ว เถาเขาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาตาย อันนี้ก้านใบเฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเขาตายละแก่แล้วค่ะ แล้วก็ตัดได้ เก็บไว้เป็นเดือน2 เดือน3 เดือนเหมือนกันค่ะ ไปไงไหว นู่นนะคะ อันนี้เขียวๆอย่างนี้นะคะให้ดูด้านนี้ก่อนเนาะ ถ้าเขียวๆอย่างนี้ ยังไม่ตัดนะ เอาไว้ก่อนให้เขาแก่ก่อนอันนี้คนละต้นกันค่ะ คนละต้นคุณลุงยืนตรงนี้นะเดี๋ยวขอตัดฟักทองลูกนี้ก่อน ชุดเดียวกันจะออกให้หมดเลย เพราะว่าจะรื้อเถาข้างบนค่ะ เอาไว้ให้บวบเขาเลื้อยจะได้มีบวบ ตรงเตงอย่างเดียว บวบเหลี่ยมบวบหอมนะคะ เดี๋ยวไปด้านโน้นค่ะเดี๋ยวจะเข้าอีกช่องหนึ่งนะคะแต่ก่อนจะเข้าไปจะให้ดูว่านี่ค่ะ บวบเหลี่ยมของเรากำลังออกลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กจะจับเขาเลื้อยขึ้นไปข้างบน ก็เลยจะเอาแฟงออกก่อน ตอนนี้ก็มุดเข้าไปก่อนกันแล้วกันเนี่ยมือเขา เกาะไปทั่วเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย อ่ะไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
ลูกนี้ตัดไม่เหี่ยวแล้วนะ
ลูกนี้นะคะก็ตัดได้แล้วเนี่ยเถาตายแล้ว ก็ตัดไว้เนี่ยเถาตายแล้วค่ะ ต้องค่อยๆลำเลียงออกไปเยอะ นี่เห็นไหมคะเถาตายละ อันนี้ตัวแมลงอะไรต่อยดูสิเนี่ย แรงวันทองแน่นอนเลยค่ะ เอาเรียงลงตรงนี้ก่อน อันนี้ก็เถาตายแล้วโอ้โหลูกนี้หนักมากๆเลยนะเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารเลย โอ้โหหนักจริงๆค่ะ มือเดียวแทบจะไม่ไหว อันนี้ก็เถาตายแล้วเห็นไหม <laughs> จับก็หลุดเลยค่ะ หนักมากเลย ฟักทอง พันถุงทองทรงน้ำเต้านั่นแหละ ฟักทองถุงทองทรงน้ำเต้า นี่ก็ตัดไปเลย เดี๋ยวข้างในนะจะเดินเข้าไปตัดกล้องไม่ต้องไปแล้วเนาะเดินยาก นี่บวบกำลังออกกำลังแก่ค่ะอันนี้ ลูกนี้ออกมาก่อนใครเลยลูกอื่นเขายังเล็กๆอยู่เลยอันนี้โผล่มาก่อนจะตัดละ นี่ค่ะปลูกผักอินทรีย์ ไม่ต้องไปซื้อกินค่ะ บางคนถามว่าพื้นที่ป้ากิ๊ก สวนป้ากิ๊กกี่ไร่ <laughs> อันนี้มันหน้าบ้านป้ากิ๊กนะคะนิดเดียวค่ะ ทั้งบ้านทั้งที่ของป้ากิ๊กแค่80ตารางวานะคะ ก็มีสวนอยู่หน้าบ้านได้ที่ไม่ได้เยอะค่ะ มาซื้อที่เชียงใหม่ซื้อเยอะๆไม่ได้นะคะแพง ทีนี้โอ้ลูกนี้ก็แก่ละ มองไม่เห็น ด้านนี้ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ ไปเดี๋ยวสรุปเราไปดูข้างนอกกันว่าเยอะไหมมากองไว้ให้ดูละ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ลูกค่ะก็กินไปเยอะแล้วนะไม่ได้นับค่ะ อันนี้ก็ ฟักทองนะจำไม่ผิดนะคะตัดไป2ไปเอาไปกิน2ลูกแล้วโอ้โหเนื้อแน่นหวานอร่อยมากเหนียวมากเลยค่ะลองไปซื้อมาปลูกนะคะของสอนแดงค่ะ ส่งน้ำเต้า คือมันเหมาะพอดีกับที่เราจะกิน นะคะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอาจจะเหลือด้วยซ้ำไปถ้าลูกใหญ่ๆนะเราซื้อมาเรากินไม่หมดเราเน่าทิ้งเนาะ ปลูกลูกขนาดเนี้ยกำลังดีกำลังเหมาะค่ะ อันนี้ยังไม่แก่จัด แต่ก็อร่อยแกงได้ค่ะ ได้มา6ลูก ฟักทองอีกอย่างคนละสายพันธุ์กับอันนี้นะคะ ที่ป้ากิ๊กปลูกแล้วเคยทำคลิปให้ดูว่า เอาเม็ดเข้ามาเพาะเราไม่ได้ซื้อซอง เก็บจากที่เราไปซื้อฟักทองเป็นชิ้นมาแล้วก็เอามาเพาะไม่มีลูกค่ะ คงโดนตัดต่อมานั่นละมีแต่ยอดป้ากิ๊กก็ตัดยอดกินยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ก็ได้กี่อย่าง 1 2 3 4กับแตงกวา <laughs> บวบมีลูกเดียว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็แล้วกันเนาะมีลูกเดียว โหแตงกวานี่ เดี๋ยวเย็นป้ากิ๊กจะเอาไปกินเป็นผักสด กะจะทำหลนเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวหมูสับ น่าจะอร่อยมาก โอเคค่ะ ถ้าใครอยากกินผักอินทรีย์นะอย่าลืม ปลูกแล้วจะได้กินค่ะ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้นะคะ แตงกวาวันนั้นพาทำค้างแบบง่ายๆแล้วมีตะกร้าใบหนึ่งก็ปลูกแตงกวาได้สัก 4-5 ถุง นะก็มีแตงกวาไว้กินละปลูกสลับกันไปใกล้จะหมดก็ปลูกใหม่ใกล้จะหมดก็ปลูกใหม่แตงกวานี่ปลูกได้ทั้งปีนะคะ แฟงก็ปลูกได้ทั้งปี ฟักทองก็ปลูกได้ทั้งปีเนี่ยผักกินผลพวกเนี้ย ปลูกได้ทั้งปีหมดนะคะ โอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ